อันนี้โกดังนะครับ พร้อมสำนักงาน นี่นะครับ เนื้อที่1ไร่เต็มๆเลยนะครับ นี่นะครับ ชั้นที่3นะผมยืนอยู่บนชั้นที่3นะครับ นี่นะครับ เป็นโกดังสร้างเต็มพื้นที่เลยนะครับ สำนักงาน นี่ครับ นี่ครับ ถนนรามคำแหงนะครับ ใกล้รถไฟฟ้า สายสีส้มเพียง100กว่าเมตรเท่านั้นเองนะครับ นี่ครับสำนักงานโกดังขนาดใหญ่นะครับโอ้โหท่านที่ ชอบนะครับ ทำเกี่ยวกับ หาโกดังอยู่นะครับ นี่ครับ นี่ครับ อันนี้นะครับ อันนี้เป็นชั้นที่2นะครับ นี่ครับใหญ่มากเลยอลังการ งานสร้างครับ นี่ครับ พื้นที่ใช้สอยทั้งหมด ครับ รวมทั้งโกดังสำนักงานนะครับ 1,600 ตารางเมตรสร้างเต็มพื้นที่1ไร่ครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นชั้นล่างนะครับ ชั้นล่างจะใหญ่มากกว้างโอโถงมากเลยนะครับ นี่นะครับ เหมาะทำเป็นสำนักงาน อย่างยิ่งครับ